มาดูใบไม้
ไม้ไม้ไทย
ของต้นพระยาราชปราบครับ พระยาราชปราบเป็น
เออมันไม่
สมุนไพรครับ
นอกจากว่ามะพร้าวมันโปร่ง
ที่
ลงได้เยอะ
มีลำต้นสูงครับ
การแดด
ก็ประมาณสามเมตรห้าสิบถึงสี่เมตร
ต้องดูฮะ
ที่สำคัญคือใบของราชปราบนี้
อ่ามันต้องแสงมันต้อง
มีประโยชน์ครับ สรรพคุณทางสมุนไพรได้เยอะมาก มาดูใบที่
จุดหนึ่งอะมะพร้าวยังไงมันก็ต้องเอาออก
นี่คือใบที่ แก่แล้วครับ
ก็ขึ้นอยู่ว่า
ใบที่แก่แล้ว
ไหมถ้ามะพร้าวมัน
เราจะเห็นใบที่แก่นะครับ นี่ใบ พอแก่แล้วจะเป็นสีเหลือง สีเหลืองทองนะครับ เราสามารถที่จะ นำเอาใบ เอาใบของ พญาราชปราบเนี่ย มา รับประทานได้ครับ เอามารับประทานได้เลยนะครับ เอาใบเนี้ยมา รับประทานได้เลย เป็นยาสมุนไพรที่มีคุณค่า มากครับ ตอนนี้ เราจะ กำลัง ทดลองสายพันธุ์กันอยู่ครับ